สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สองถึงสาม ปีแต่ว่ารักษาจริงจังตอนมันหายดี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ถือว่าหายแล้วแหละ ก็เป็นปกติของที่เป็นกรดไหลย้อนที่อาจจะหายไวดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยเลยนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนไม่ได้ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึงสามผลไม้ที่คนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะควรกินนะครับ ก็จริงๆมันมีมากกว่าสามนะ แต่ว่าผมคัดมาที่เราสามารถหากินได้ทั่วไปนะครับผม มาอันแรกเลยครับผม กล้วยน้ำว้าครับ อ่า เรามาดูค่า pH ก่อนดีกว่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่าเจ็ด แสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวเช่นเนี่ยไม่ได้เป็นกรดนะครับ กล้วยน้ำว้า ค่าของกล้วยที่ยังไม่สุกอ่ะ ค่า pH จะอยู่ที่ สี่จุดสี่ ถึง ห้าจุดสอง แล้วก็ค่า pH ของกล้วยที่สุกแล้วจะอยู่ที่ หกจุดห้า ถึง หกจุดหก แต่ว่าเราไม่ต้องเอาตัวเลขนี้มากังวลก็ได้ครับผม เพราะว่ากล้วยน้ำว้าดิบอ่ะมันมีสรรพคุณบรรเทาอาการกรดไหลย้อนนะครับผม ป้องกันการเกิดการแพ้ในอาหารและกรดไหลย้อน ที่ทำให้กระเพาะเราแสบได้ เพราะว่ากล้วยดิบอ่ะมันจะมีสารเทนนินช่วยบรรเทาการกรดไหลย้อนได้ ถ้าถามว่าไม่กินดิบได้ไหม อยากกินสุกก็ได้ครับผม แต่ว่าประโยชน์อาจจะน้อยลง แต่ก็ก็น้อยลงนิดเดียวครับผม แต่ว่ามันก็ช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้เหมือนกันนะครับ คือส่วนตัวเนี่ยผมชอบกล้วยครับ เพราะว่ามันให้พลังงานเราได้ด้วย คือมันพกพาง่าย ผมก็กินตอนที่แบบจะออกกำลังกายดีคุณผู้ชมแค่นี้ก็ไม่แรงขึ้นแล้ว แถมไม่จุกด้วย อ่ะ ต่อมานะครับผม มะละกอ ค่า pH ของมะละกออยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง ห้าจุดเก้า นะครับ แต่ว่าไม่ต้องกังวลครับผม อย่างที่บอกไป เพราะว่ามะละกอเนี่ยมีไฟเบอร์อยู่เยอะมาก มะละกอเป็นผลไม้ที่คนเป็นกรดไหลย้อนน่ะกินได้ แถมเหมาะสมกับคนที่เป็นกรดไหลย้อนด้วย เพราะว่ามะละกอเนี่ยมีสรรพคุณช่วยลดกรดในกระเพาะอาหาร ซึ่งสาเหตุที่เราปวดท้องจากกรดไหลย้อนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มาจากกรดที่มากเกินไปครับผม ทำให้กระเพาะระคายเคือง แต่ถ้าเรากินมะละกอเนี่ย มันก็สามารถบรรเทาอาการตรงนี้ได้นิดหน่อยครับผม นอกจากนี้เนี่ย บางคนที่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะ อาจจะทำให้ลำบากอึดอัด แต่ก็มะละกอเนี่ยก็สามารถกระตุ้นระบบขับถ่ายได้ดีขึ้นด้วยครับผม ดังนั้นคนที่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะ ควรหามะละกอมากินนะครับผม กินได้ทั้งมะละกอสุกแล้วก็มะละกอดิบเลยครับผม รวมทั้งน้ำมะละกอด้วย อ่า สุดท้ายแล้วผมแคนตาลูปครับ ค่า pH ของแคนตาลูปอยู่ที่ หกจุดหนึ่งสาม ถึง หกจุดห้าแปด นะครับ สรรพคุณเนี่ยก็แทบจะเหมือนมะละกอเลยครับ เพราะว่าแคนตาลูปเนี่ยมีไฟเบอร์สูง และสามารถลดกรดในกระเพาะได้ด้วย เคยมีคนถามผมว่าแคนตาลูปกินแบบเย็นได้ไหม หรือต้องกินแบบปกติ กินได้หมดครับผม แบบเย็นแบบปกติประโยชน์เท่ากันหมดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยแอปเปิลน่ะก็มีส่วนช่วยเหมือนกันนะผม แต่ว่าจากการหาข้อมูลของผมเนี่ยเหมือนกับครึ่งๆอะครับ แบบครึ่งๆอะ บางคนกินแล้วอาการดีขึ้น แต่บางคนกินแล้วก็ดันไปกระตุ้นกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนเฉยเลย ผมก็เลยไม่กล้าเชียร์ให้กินแอปเปิลเยอะนะผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องลองด้วยตัวเองครับผม ทุกอย่างเลย จริงๆแล้วนอกจากเนี่ยคือนี่คือสามอย่างที่ผมแนะนำนะเพราะมันหาง่ายราคาถูกตามตลาดนัดทั่วไปมีหมด มันก็ยังมีผลไม้อีกเยอะแยะนะผมผมเคยทำไปละไปดูซ้ำก็ได้ครับผม อ่าที่ผมคัดมานี่คืออันที่แบบ ปลอดภัยที่สุดนะครับผมอ่าก็ ผมทำคลิปกับอาหารแล้วก็กรดร้อนไว้มากมายเลยสามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ